สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น เริ่มต้นช่วงบ่ายวันนี้นะคะ กันที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.มั่นใจเปิดเทอมนี้เด็กทุกคนต้องมีที่เรียน พร้อมจัดตั้งศูนย์ประสานงานการรับนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้ดำเนินการรับสมัครสอบและคัดเลือกนักเรียนในระดับชั้นต่างๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมของทุกปี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีผู้ปกครองจำนวนมากแสดงความกังวลว่าบุตรหลานจะไม่มีที่เรียนทางสพฐ.ได้ประกาศปฏิทินการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ทุกโรงเรียนดำเนินการให้เรียบร้อยภายในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้เน้นย้ำกำชับให้ทุกเขตพื้นที่กำกับดูแลดำเนินการกระบวนการสอบหรือกระบวนการคัดเลือกนักเรียนให้เป็นไปอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม ซึ่งในขณะนี้โรงเรียนได้ดำเนินการรับสมัครจับฉลากและมอบตัวนักเรียนระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษาปีที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการสอบคัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่ประเภทห้องเรียนปกติของโรงเรียนสังกัดสพฐ.ทั่วประเทศ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อย่างไรก็ตามสพฐ.เข้าใจความกังวลของผู้ปกครองและไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีหนังสือสั่งการไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตจัดตั้งศูนย์ประสานงานการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใกล้บ้านเพื่อช่วยเหลือประสานงานให้ข้อเสนอแนะแก่นักเรียนและผู้ปกครอง รวมทั้งจัดหาที่เรียนให้กับนักเรียนทุกคนโดยผู้ปกครองและนักเรียนสามารถยื่นความจำนงได้ตั้งแต่วันที่ทราบประกาศผลการสอบคัดเลือกจนไปถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนักเรียนทุกคนจะต้องมีที่เรียนในโรงเรียนที่ยังมีที่ว่างสามารถรองรับนักเรียนได้ภายในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบตัวในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามปฏิทินการรับนักเรียนที่กำหนด กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษานโยบายของกระทรวงศึกษาธิการให้สพฐ.พัฒนาโรงเรียนทุกโรงเรียนให้มีมาตรฐานเดียวกันหรือใกล้เคียงกันและประกาศนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ที่สพฐ.พร้อมทุ่มเททรัพยากรเพื่อยกระดับคุณภาพของครูและบุคลากร รวมไปถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สื่อการจัดการเรียนรู้ให้มีโรงเรียนคุณภาพ กระจายครบทุกอำเภอทั่วประเทศ จึงขอให้ผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนทุกคนคลายกังวล หากพลาดหวังจากโรงเรียนยอดนิยมที่ตั้งใจ ให้เร่งแจ้งความจำนง ต่อศูนย์ประสานงานการรับนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ